ก็เดี๋ยวก็รู้เองเนี่ย FC เนี่ยก็รู้เองนะครับมันมีแน่นอนงานนี้ไม่พลาดแน่นอน ยังไงก็ต้องมา ระบบต้องเข้าแล้วตอนนี้นะระบบต้องเข้าแล้ว ประชดเจ้าใช่ไหม ยังไงก็เข้าแล้ว แม่ถ้าไม่ผิดเราจะมาพูดกันหลายๆวันได้ยังไงใช่ไหมถ้ามันไม่ผิด เพราะว่ามันมีเคสอื่นที่เราเห็น เขาดำเนินการ ทำตามครรลองอยู่แล้วนะมันผิดก็คือเขาก็ต้องเรียกไป ปรับแต่อันเนี้ยนะครับ จะบอกไม่ผิดมันก็ดูไม่ใช่แล้วนะครับ ที่ละจามนั้นใช่ไหมแอดเบนใช่ไหม <laughs> สวัสดีแอดเบนนะครับ มะลินะครับสวัสดีครับผมนะครับ ดูกันนะแอดว่านะดูต่อไปดีกว่านะครับ ถ้าเป็นขวดที่มันไม่มีสลากนะ FC นะ <laughs> ถ้าเป็นขวดที่มันไม่มีสลากเนี่ยเรายังเข้าใจมันจะใช่อยู่นะคิดเป็นอย่างนั้นเราคงจะคิดว่าใช่อยู่แต่นี่มันมีสลาก มันไปพูดอย่างอื่นไม่ได้หรอกนะครับนะ แอดพูดได้เลยมันไปพูดอย่างอื่นไม่ได้หรอกพูดอย่างอื่นมัน เขาเรียกว่า ทุลังอะนะดันทุลังไปอย่างนั้นมันไปแย้งเห็นอย่างอื่นไม่ได้หรอก เด็กๆเขาดูด้วยภาพก็พอนะไม่ต้องใช้คำพูดคำพูดไม่มีประโยชน์เขาเห็นด้วยภาพตัดสินด้วยภาพ แค่นั้นเองเนี่ย ภาพมันออกมายังไงเขาก็ว่าไปตามภาพที่เห็นแบบนั้น แล้วกองอยู่ที่พื้นอีกเห็นไหม มันจะไปบอกอย่างอื่นมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะไปหลอกเด็ก <laughs> ไปพูดหลอกเด็กแล้วพอได้อยู่นะ FC คือ100 คนเขามองเห็นไปนิทางเดียวกันหมดทั้ง100 100 เต็ม 100นะ ถูกต้องครับอยู่ไปก็อายเขามันใช่อยู่แล้วนะครับ ถูกต้องนะ สมรนะครับสวัสดีครับผม นะ อยู่ไปก็ อายเขาไหมมันยิ่งกว่าอีก คือเล่นเหมือนเด็กขายของ นะไปพูดเหมือนจะหลอกให้เขาเชื่อเนี่ยแต่ คนฟังน่ะ เขาไม่เล็กด้วยนะเขาระดับคือองค์ความรู้เขาก็มีเยอะนะครับ เป็นคนที่เขารู้กฎหมายก็มีเยอะไม่ใช่ไม่มี เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เชื่ออะไรใครง่ายๆหรอก เขา เอาภาพนี่แหละเป็นตัวเล่าเรื่องเอาภาพเป็นตัวฟ้องนะครับ เขาไม่ได้สนใจคำพูดว่าคุณจะพูดยังไงก็ได้ พูดให้ดูดีเท่าไหร่ก็ได้ แต่ในเมื่อภาพมันออกมาแบบนั้นเราก็ต้อง เห็นไปตามนั้นแหละตามภาพ เขาคงไม่หรอกศักดิ์ศรีเขามีเยอะนะครับนะ <laughs> อาจจะสักลายเป็นรูปมังกรไปเลยก็ได้ในตัวนะศักดิ์ศรีเขาถึง คือทิ้งไม่ได้อะศักดิ์ศรีอะพูดง่ายๆดีกว่านะ ศักดิ์ศรีเขาไม่สามารถจะทิ้งไปได้อะ ก็ดูเอาศักดิ์ศรีนะ แต่ว่าศักดิ์ศรีมันต้องแลกมาด้วยอะไรอะ ด้วยตำแหน่งหน้าที่นะ มันมีอยู่แล้วละแวกนั้นน่ะณัฐนันท์เขามีแต่ละพื้นที่แต่ละอะไรนะ ตั้งแต่ลงเขาไปนะมีหมดเลย FC แอดบอกได้เลยลงเขาตรงนี้ไป มันก็จะมีร้านข้างทางมีอยู่ซ้ายมือก็มีขวามือก็มี แต่ซ้ายมือจะมีเยอะกว่าร้านส่งของมันเลยล่ะ FC เห็นไหม มีหมดนะถ้าลงเขาไปนะ แต่แอดไม่รู้ว่ากกตูมนี่มีหรือเปล่านะ กกตูมหรือที่นี่มีหรือเปล่าแอดไม่รู้นะเพราะแอดไม่เคยไปซื้อกินไอ้พวกนี้สักที เขาไม่รู้หรอกน้องดอกอ้อว่าคำว่า อายหรืออะไรกันอู้ยจนมา เขาดำเนินการเรื่องพวกนี้มาต้องหลายปีแล้ว เขาไม่ได้สนใจหรอกว่า สังคมเขาจะคิดแบบไหนยังไง ถ้าอย่างนั้นเขาไม่กล้าทำที่เรื่องใหญ่ๆวันนี้เขาก็ทำมาแล้วเรื่องที่หนักหนาสาหัสนะครับกว่านี้ เขาก็ทำมาแล้วนะ เรื่องที่ใหญ่คิดว่ามันผิดศีลธรรมมากที่สุดเขาก็ทำมาแล้ว เรื่องแค่นี้มันจิ๊บจิ๊บ FC นะครับจิ๊บจิ๊บ เขาไม่ได้มองด้วยซ้ำไป เรื่องราวของเขามันถึงเยอะไง <laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับแบบนั้นเลยนะณัฐนันท์ มันปฏิเสธไม่ได้ ก็บอกแล้วมันฟ้องด้วยภาพ มันมองเห็นด้วยภาพ อย่างอื่นเราก็ไม่รู้จะไปพูดอะไรแต่อย่างเงี้ยมันชัดเจนมันเด่นชัด FC บอกได้เลยเด่นชัดมากๆเราเข้าใจตรงนี้เลย แก้ตัวก็ไม่ได้ด้วย FC แก้ตัวไม่ได้ ก็ว่ากันไปแหละนะครับเดี๋ยวดูเอาดีกว่านะดูเอาคอยดู อีกพรุ่งนี้นะรู้ผลนะ หมดเวลาแล้ว <laughs> หมดเวลาให้เวลาแล้วนะครับขีดเส้นไว้แล้ว ดำเนินการต่อไป เขาเรียกว่าให้จากทำให้เรื่องเล็กๆนะครับเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ คือที่เราไม่ปล่อยผ่านไปเนี่ย FC ไม่ปล่อยผ่านไปที่ต้องออกมาพูดเพราะอะไรมันผิดไง เดี๋ยวสังคมเขาจะคิดไปว่าที่เขาทำอยู่นะมันถูกนะไหม เขาก็จะเอาไปเป็นบรรทัดฐานของเขานะใครเห็นเขาก็จะอ้างตรงนี้แหละ เป็น พูดง่ายๆว่าอ้างตรงนี้ เป็นเรื่องราวที่เขาต้องทำเอาพูดง่ายๆว่าถ้าเขาจะทำแบบเนี้ยเขาจะอ้างตรงนี้เลยเคสเนี้ยเป็นหลัก ว่าเนี่ยคนนี้ก็ทำยังไม่ผิดเลยอย่างเงี้ย ไม่ชี้นำให้ว่ามันไม่ผิดไง ใครทำก็ไม่ผิดทั้งนั้นเพราะอะไรก็มันไม่ผิดไง ก็อย่างนี้ เห็นไหมล่ะ แต่ว่าคนอื่นที่เขาโดนไปก่อนหน้านี้มันผิดไง อันเนี้ยมันมีข้อขัดแย้งกันอยู่ ก่อนหน้านี้ที่เขาโดนก็คือมันผิดเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องผิดเหมือนกัน เราถึงต้องย้ำไงว่ามันผิดนะ อย่าไปฝืนแค่นั้นเองอย่าไปฝืน อย่าไปอ้าง อย่าไปใช้สีถนนชัยเอาพูดง่ายๆไปเถไถนะครับไปใช้ สีถนนชัยนะครับไปเลี่ยงบาลีนะครับ ว่าเป็นอันนู้นอันนี้ไม่ผิดอึกเดียว แล้วก็เอาการที่ว่ามายัดว่า ไปวัดก็ไม่ถึงวัดแอลกอฮอล์มันไม่ถึงไม่เกี่ยว ไอ้คนที่เขาวัดน่ะ คือ คนที่เขาขับรถ แล้วระหว่างขับรถไปแล้วเจอด่าน เขาเรียกตรวจก็คือเขาต้องวัด ว่ามันเกินไหมถ้าเกินนี่เขาไม่ให้ขับ ก็คือผิดกฎหมายถ้าเกิน50ไปเนี่ย ก็คือต้องขับรถไม่ได้เขาห้ามขับ แต่ไอ้คนนั่งเนี่ยถามว่าคุณต้องไปวัดไหมไม่จำเป็น คนนั่งในรถมันเมาข้างไงเขาก็ไม่ไปวัดมันหรอก ไม่เกี่ยวเมามากเมาน้อยก็ไม่เกี่ยว แต่ถ้ากินในรถไม่ต้องวัดครับไม่จำเป็นต้องวัดว่าเท่าไหร่ยังไงก็ถือว่าคุณผิดแล้ว แค่คุณดื่มคุณก็ผิด แค่นี้เองนะ หรือคนขับไม่ดื่มคนกินคนนั่งดื่มแล้วคุณขับรถไปเนี่ยคุณก็ผิดอีก ถือว่า ให้ความร่วมมือ มันผิดกฎหมายนะครับเขาห้ามดื่มในรถอยู่แล้ว คุณอนุญาตให้คนผู้โดยสารมานั่งดื่มอยู่ในรถเนี่ยคุณผิดเลย ผิดกระทั่งไอ้คนดื่มด้วยไอ้คนขับด้วยอย่างเงี้ย แล้วยิ่งคนขับดื่มด้วยเนี่ยโอ้โห มันเป็นกระทงกระทงไป FC ยังไม่ถึง นู่นอ่ะเดือนพฤศจิกาใช่ไหมหน้าลอยกระทงอ่ะยังไม่ถึงอันนี้มันจะลอยกระทงหน้านี้แล้วคือมันหลายกระทง ใช่ครับผมก็บิดเบือนไปเถอะจะบิดยังไงก็แล้วแต่ก็มันผิดอยู่ดี มันไปอ้างข้อไหนก็ไม่ได้นั่นแหละ นะ ตักไข่สงกรานต์ ก็ไม่ผิดสิ ไม่ผิดอะไรนะมันไปฟ้องอยู่นั่นนะผิดหรือไม่ผิดเดี๋ยวก็ไปว่ากันที่นั่น ผิดก็ต้องยอมรับผิดสิก็โดนเสียค่าปรับไปมันจะมีปัญหาอะไรล่ะ ใช่ไหม จะบอกว่าผิดหรือไม่ผิดก็ขึ้นสู่กระบวนการไปแล้ว อันนั้นก็ว่ากันไปไม่มีปัญหานะครับผิดก็ยอมรับก็โดนปรับไป ถ้าผิดนะ ก็ไม่ว่ากัน แต่ถามว่ามันมีทั่วไปไหมมีทั่วไปหมดแหละ แอดก็เคยไปถ่ายให้ดูอยู่นะว่ามันมีทั่วไป ผิดหรือไม่ผิดไม่รู้แหละแต่ก็มีทั่วไป แต่อันเนี้ยเรื่องเนี้ยนะมันไม่มีทั่วไปนะเพราะว่ามันเป็นกฎหมายมันบอก มันฟ้องอยู่ ผิดซี่นะครับผิดแน่นอนนะครับ แอดบอกได้เลยว่าถึงคุณจะไม่ขับรถ หรือคุณนั่งกินในรถคุณก็ผิด เพราะมันมีเคสตัวอย่างมาแล้วนะแอดคือเล่าให้ฟังไปหลายครั้งแล้วนะครับว่ามันมีเคสตัวอย่างว่าเขาไม่ได้ขับเลยเขาจอดอยู่ ใกล้ๆร้านสะดวกซื้อ นะแล้วเขาก็ซื้อ มาแล้วมานั่งกินหลังกระบะไม่ได้ขับนะไม่ได้ขับรถเลย นั่งกินอยู่หลังกระบะแบบชิวๆนะบรรยากาศชิวๆมากชมวิวทิวทัศน์ชม รถวิ่งผ่านไปผ่านมานั่งกินแบบชิวๆผิดครับ ผิด อ้าว แล้วไอ้คนที่โดนจับไปอ่ะ เขาบอกอ้าวผมผิดเรื่องอะไรอ้าวคุณนั่งกินในรถไงเขาห้ามดื่มในรถครับโอ้โห ไม่ได้ขับนะ อันนี้เราถึงกล้าพูดได้เลยว่ามันผิด ก็ห้ามดื่มในรถ ไม่เกี่ยวเขาไม่ได้ระบุว่า ไอ้สิ่งนั้นน่ะ มันมีแบบไหนมันไม่ใช่เหล้าเบียร์หรืออะไรแต่ขอให้มันมีแอลกอฮอล์ก็ผิดแล้วมันเป็นแอลกอฮอล์ได้แล้วกันเอาง่ายๆ เขาไม่ได้ระบุว่า ไอ้เครื่องดื่มน่ะ มันเป็นอะไรเขาไม่ได้สนใจนะว่าแต่ถ้ามันมีแอลกอฮอล์ถือว่าผิด แค่นั้นเองคุณจะไปดื่มพันดื่มเพิ่นดื่มน้ำผลไม้ถ้ามันมีส่วนผสมแอลกอฮอล์มันก็ผิด เขาห้ามมีสารครับเขาเรียกว่าห้ามเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ มาบนรถมากินกันบนรถเขาห้ามเพราะว่าเขาโดนมาแล้วโดนจับมาแล้วไงเขานั่งดื่ม ไปอึกสองอึกเอง นะ ยังไม่หมดกระป๋องเลยโดนแล้วเรียกไปปรับแล้วเขายังงงไอ้คนที่โดนไปเขายังงงว่าผมโดนอะไรผมไม่ได้ขับรถนะผมไม่ได้กินแล้วขับไปด้วยกินไปด้วยผมไม่ได้ขับแต่ ก็จอดอยู่เฉยๆก็โดนครับ <laughs> แอดถึงเอาเคสตัวนั้นมาเป็นตัวอย่างไงว่านี่ไงโดนมาแล้ว แล้วคุณจะเหลือไหมนะถามแค่นี้นะก็มันผิด คุณบอกว่าจอดรถขับกินอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะว่า คุณกินไปเดี๋ยวคุณก็ขับรถจนได้แหละนะครับ <laughs> มันจะมีใครขับล่ะแต่ว่าคุณนั่งกินในรถคุณก็ต้องขับต่อไป มันไม่เกี่ยว ถ้าไม่มีเคสตัวอย่างเราจะมาพูดกันทำไมถูกไหมล่ะตอนแรกแอดก็ไม่รู้หรอกว่ามันผิดกฎหมาย พอมีเคสนี้ขึ้นมาเรารู้อ๋อมันผิดนี่ว่าถึงไม่ขับก็ผิด เพราะนั่งกินในรถอ้าวซวยอีกเห็นไหม มันก็เลยเป็นบรรทัดฐานนะครับ แค่นั้นเอง FC เราไม่ต้องไปคิดอื่นๆหรอก นะครับเพราะมีเคสตัวอย่างมาแล้ว ไม่ได้ขับไม่ได้วิ่งไปไหนไม่ใช่ว่าขับรถไปกระดกไปอันนั้นก็ยิ่งผิดใหญ่นะครับอันนั้นก็หนักไปอีก แต่อันนี้แค่กินในรถ ไปเนี่ย ยังไงก็ผิดเพราะว่าคุณกินห้ามไม่กินในรถเอาง่ายๆดีกว่าไม่รู้จะพูดไงแหละ เขาห้ามกินในรถอ่ะ คุณไปนั่งกินปูเสือข้างนอกไปจอดรถก็นั่งกินข้างนอกไป <laughs> นะ กินเสร็จนะ พอกินเสร็จขึ้นไปนะ แล้วไปเจอด่านนะคราวนี้เขาตรวจแอลกอฮอล์เลยว่าคุณกี่เปอร์เซ็นต์ แต่คุณไม่ได้กินในรถนี่ใช่ไหมแต่ไอ้คนนั่งเนี่ยเมาอยู่ไม่เป็นไรเขาไม่ตรวจ แต่คนขับตรวจ ถ้าเกิน 50% คุณโดน ถ้าต่ำกว่าคุณรอดแค่นั้นเองง่ายๆมันมีแค่นี้ กฎหมายไม่ได้ซับซ้อนนะครับมันชัดเจนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนั่งกินรถหยุดเนี่ยเขาไม่ได้สนใจว่าจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์หรอกเขาไม่สนใจเขาสนใจว่าคุณนั่งดื่มคุณก็โดนแล้ว แค่นั้นแล้วนะแค่นั้นแหละง่ายๆ FC ไม่ได้คิดยากอะไรเลยเรื่องพวกนี้ ถ้างั้นเขาจะเอาไปปรับทำไมเขาจะจับไปปรับทำไม